โอ้ยสบายด
โดยสบายดีสบายดีเนาะ
ี
สบายดีแล้วก็บ่ได้ให้สัญญาณข่อยเลย
<laughs> เนาะ
สบายดีไหมสัญญาเราเสิร์ชเนาะ
เออ
มื้อนี้ก็ได้มาหาทั้ง
ของไฟเห็นเออกล่องข่อยเนาะ
ได้มาหาทั้งน้องสอนอีกแล้วมื้อนี้เนาะเป็นใจน้องดาวบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
เออ
บ่
บ่ได้ไปขายเครื่องออนไลน์อืมได้ขายจักชิ้นแล้วเครื่องออนไลน์มื้อนี้
มื้อนี้ อั่น ปิดออเดอร์
ปิดออเดอร์เป็นหยังคือปิดื
อ ม
เขาฝากเครื่องมาแล้วนั่น ท่าไปส่งบาดเดียว
อื
อืมโดย
ม
แล้วเครื่องมันยังบ่มา
อืมก็ได้สต็อกไว้ก่อน
โดย
เป็นกาต้องมีออเดอร์
จะมองเขื่อนนะคนเบิ่งนี่ <laughs> ดิงอยู่เด้ให้เยอะหัว
หัวกล้องกันเนาะมันตั้งยากขากล้องกันเนาะลำบากลำบนเนาะ
แม่นค่ะกล้องเพิ่นมัน
ซื้อให้ใหม่นะเจ้าเด้อ
สถานที่ก็ได้เรื่อง
บ่บ่ก็สิยากอันนี้มันใหญ่
มันนักเทิงๆเนาะ
แม่นแต่ลืมมันน้อยเด้
อืมเราเสิร์ชอยากออกกล้องข้างในแท้เราเสิร์ช มาเลยไงเจ้าพี่ไม่กินเมาขนอเมาหมกข้อก็ขนอกันนะ
อืมแม่น
อันกินข้าวกินน้ำว่ายังมันนี่ยังล่ะ
ยัง
ยังไม่ได้กินอ้าอยู่ยังป่านนี่บ่ายโมงแล้วไปจักนี่
อืมก็ อืมบ่ายโมงกว่าเลย
อืม
อืม
ลดหุ่นบ่
บ่
จังพ่อหุ่นจังน้อยเนาะอยากกินข้าวแบบสิละบายหนึ่งบายหยังก็ยังบ่
เนาะเออนะ
ปกติกินจักโมงกินจะบ่ข้าวเที่ยงนะ
กินข้าว
บ่ได้สู่กินข้าวเที่ยง
อืม
อืม
มีแต่กินตอนแลง
ตอนแรกนั่นก็บ่หิวกินมาเดียว
อืม
เดี๋ยวเลย
บ่ได้กินข้าวเที่ยงติแต่กินเฟอกินหมี่เอา
อืม <laughs> มาที่นี่กับแม่แก้วก็ยังขายผักคือเก่าบ่
สิได้ไปแต่งข่อยซื้อเครื่อง
โดยขาย
อืมมื้อนี้ขายซอยขึ้นได้มื้อนี้
เครื่องกับข่อย
มื้อนี้ไปส่งนำเพิ่นอยู่
อืม
สวรรค์
ช่วงสวรรค์ผู้
เลาะตลาดได้เลยไกลแท้บ่เข้าดอก
แสดงว่ามื้อนี้มาแต่สวรรค์มื้อนี้
เนาะไกลจ้ะ
โดย
เงิน
เนาะ
ช่วงตลาดเลยบ่น้องล่ะ
ตลาดสามัคคีไช
ข่อยคิดว่าอยู่ทางแบงอยู่นี่บ่แม่นเนาะ
เป็นลูกค้าประจำเลยบ่ไปส่งนะ
อยู่คุ้ม
แม่น
เพิ่นสั่งแล้วก็จังเอาไป
ข่อยคิด ว่าโอ้โอ้จังนี้กูสิไปตลาดเลยบ้าแบ
ไปส่งมัน
เอารถจักรบ่ไปนะมอ
ขนาดนั้น
แม่น
ไซค์เนาะอืมคิดว่ารถใหญ่เพื่อนน้องหล่ายังทันมีเนาะมีแต่รถใหญ่นะ
ยัง
<laughs> แบบว่าไปส่งฮอดสวรรค์นี่ถือว่าหลายโลได้ไปเช้านี่เนาะ
อืม
เป็นอะไรเรื่องคนคุยคนหักน้องดา
ก็
เนียนบ่ข่อย
ยังบ่มีคนทักมา
อืมแน่นไปเบิด
นี่เนี่ย
ยังบ่ทันมีอยู่ไปทางไหนเบิดคือผู้เต้นแต่เพลงอยู่เนาะ
อย่าบายตัวนี้ไหม
เออเอาซะ
ว่ายังบ่ทันมี
จอดมา
ยังบ่มีเลยจักดีน้องล่ะ
อ๋อเสียสละ
โดย
อืมแต่ยังบ่ทันมีคนทักมาเพิ่น
จะพูดนานแล้วสิ
อุตส่าห์ อุตส่าห์อุตส่าห์สู่กล้องไปถึงดิ
หนุ่มๆไปทางไหนเบิดเด้เนาะ
เอามาเดียว
คือบ่ทักมาหาทางน้องกันแน่เนาะหรือว่าน้องเพิ่นบ่
เราสิถึงเลขนะ เราสั่งมา
สู่กล้องไปอยู่อื่น
มีเวลาคุยบ่มีอยู่บ่ล่ะ
ก็มี
โทรศัพท์น่ะแปลงได้โทรศัพท์น่ะ
หาก็เอาไปแปลงวานนี้
อ๋อ
มันอันน่ะ เห็นบ่เราจึงบ่ได้ตอบเจ้า เพราะว่าแชตเราเข้าบ่ได้ จักมันเป็นหยัง
แชตเข้าบ่ได้เข้า
เออ
Messenger บ่ได้นะ
อืม
แม่น
อืม
แบบมันเห็นเขาแชตมาแต่ว่าเราตอบบ่ได้
เออ
คนส่งท้ายบ่อยากให้ตอบเนาะ
วันนี้มันยังคือ
ให้เบิ่งอย่างเดียว
โทรศัพท์แม่น
บ่ได้น้องหล่าคือตอบเอื้อยคือส่งเสียงได้บัดนี้เพลงมาแล้วบ่ตอนน่ะ
แบบเราเล่นโทรศัพท์หมู่
โทรศัพท์หมู่หั้นคือคือเป็นเพจเจ้าซะ
แต่ว่าเข้ารหัสได้
เข้ารหัสเฟซ
อ๋อ
สวัสดโอ้ยสวัสดก็เนาะ
เฉพาะว่าแต่
อืม
เพิ่นเอาเฟซเพิ่นนั่นเข้าโทรศัพท์หมู่เพิ่น
เก่าน้องอันนี้คืออันบ่ส่งเสียงมาบ่ได้ว่ะบ่ได้บ่ส่งเสียงมาได้เนาะ
อืม
เข้ารหัสเฟซหมู่
ตอนนี้โทรศัพท์เจ้าก็ยังอยู่นำร้านแปลง
เอาละเฟซเขาเอาเฟซเอาเอาเฟซ
โดย
อืม
เอารหัสเข้าโทรศัพท์มือโอ้ยขออนุญาตเด้อ
อยู่ในร้านแปลงอยู่ประมาณจักแสนน่ะน้องหล่ะ
หูเก่ายังดำเนาะจากนี้
ประมาณ หกเจ็ดแสน
อืมแปลงได้แล้วว่าหกแสนจักมื้อเจ้าสิไปเอานะ
ประมาณมื้ออื่น
มื้ออื่นจั่งสิไปเอาเนาะ
โดย
พวกเราได้เงินเลยเนาะซื้อไป
อืมค่าซ่อมแพงเนาะหกเจ็ดแสนบ่น้องละ
แม่น
โอ
อันแบบ
อืม้
โต
อยาก
เพิ่น
นัดไปซื้อใหม่บัดย้านบ่ได้บ่คือจั่งใดหกเจ็ดแสนน่ะซ่อมเอาดีกว่าบ่
โดย
เพิ่นว่าเท่าใดก็ได้เสียได้เนาะมันเป็นเงินเพิ่น
ยัง iPhone บ่หรือเป็นหยัง
iPhone
โอ
โอ้ยจังบ่จังแพงเนาะ
้
อะไรมันแพงเนาะ
อืม
อะไรมันแพงเนาะแม่นอยู่อุปกรณ์บ่
แสดงว่ามื้อแลงนี่บ่ได้คุยบ้าวซินะ
ได้คุยเก่าได้ล่ะว่าเอาของแม่เด้
พี่ก็ เข้ารหัสเฟซของพ่อ
โอ
หาเด้หาเขาได้ของพ่อลิ้นก็ได้กันของจื่อร
้
<laughs>
หัสเฟซเด้
แล้วก็เข้าของคนนั้นผู้นี้เนาะหานี่
อืม
พ่อก็บ่ต้องเล่นพ่อก็ให้ลูกเล่นแทน
เรื่องแสง
ระวังลูกเคยตกใจนะ
<laughs>
เอ้าแต่ว่าอีหยังนะคืออุดซิบเลย
มื้อนี้ก็มีข่าวดีมื้อนี้เนาะ
อืม โอเค
อืมแต่มีหยังได้เนาะดีใจเด้
มีทางผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมาเห็นสงสารน้องซอนมาซั่นว่าเนาะก็เลย
ตัวนี้โอเคเนาะ บัดหน้าค่อยเฮ็ดไปนี่อีก
ข่าวดีข่าวด่วนข่าวเด่น
อั่น โอนเงินมาให้ทางเอื้อยน้องหลาเนาะ
บัดหน้าเฮ็ดนี่เฮ้ย
ก็ได้มามอบให้ทางน้องหลาเนาะเป็น
หมาคาบไก่
เฮ้ยหมาขับไก่โอ้ยเฮ้ยเอ้า
เนาะ
อืม
ไก่เน่า
ชาวเมยกันเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นไก่ขอโทษขออภัยไก่ตายอืมขอพี่น้อง
แต่หลังจากโจะเมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้ยมินไม่เลยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องพวก
ไก่ขึ้นนั่นเนาะไก่นั่นขึ้นก็ได้อันมาฆ่าไปเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ได้อยากได้กินได้นึงเนาะแล้วขึ้นคือข้ามือหลังนั่นนะน้องหลานเนาะมาขึ้นบ่
อืม
เฮือนเพิ่นอยู่หั่น
บ่รู้เดะ
น่าสิเป็นหมาเพิ่นติ
อืม
โอ้ยเนาะ
เอ้ยกำลังเว้าเรื่อง
ซื้อมาซะใหม่เอ้ยซื้อมาให้มันเบิดนี่
สุดยอดเลย
กำลังเว้าเรื่องมอบเงินเนาะ
แม่น
โดย
คือว่าเป็นจำนวนเงินการหนึ่งล้านกับสามแสนห้าสิบพันน้องหลาเอ้ยเนาะดีใจบ่น้องหลา
อืม
ก็ดีใจ
โดย
ตื่นเต้นบ่คิดว่าเอ้ยสิมาหยังมื้อนี้นะ
ก็เราคิดว่า เอ้อ สิบ่ได้มาแล้วว่ะ
เออ
เพราะว่าเราคิดว่าอันนั้นทางอันผู้เราแชตนำน่ะ ก็เว้าว่าบ่ได้โอน
เออ
เราก็ว่า เอ้อ อย่าแหละว่ะ คือสิแบบเอื้อยบ่ได้มา
เออ
หึ
แล้วก็เลยเอ้ยมาเดี๋ยวดีใจบัดนี้เนาะ
คือจกข้อยบ่
ก็บ่ดีปานใดเพราะว่าเงินยังบ่ทันให้
ให้ก็เอ้ยน้องเพิ่นเห็นเงินน้ำมือเอื้อยแหละตอนนี้
มือก็ขึ้นได้เก่าเนาะ <laughs> ถ้าได้มอบให้เนาะนาง
อันนี้ก็คืออันพอดีนะน้องดาก็ได้เงินไปแปลงโทรศัพท์พอดีเนาะเอื้อยมีเงินให้ล้านปลายเนาะนี่เนาะ
ยังเหลืออยู่เนาะ
โอ้
ก็เข้าไปมอบให้ทั้งน้องเพิ่นเลยเด้อนี่เด้อเนาะ
ย
อืม
โดย
นี่เนาะน้องหลาอืม
อืม
กะทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเพิ่นได้เนาะขึ้นได้โอนมาให้ทางน้องหลาก็อวยพรให้ขึ้นนำน้องหลาเนาะ
โดย
ก็ขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
โดย
อืม
เหตุการณ์งานสิ่งใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะให้ขึ้นให้น้องมาซำนี้ก็ให้ไดขึ้นไปหาขึ้นร้อยเท่าพันเท่าพุ่นแหละเนาะให้ขึ้นมีแต่สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงยังบ่ทันมีครอบครัวก็ขอให้ขึ้นมีครอบครัวที่อันสมบูรณ์แบบเนาะ
โดย โดย
ให้เจอคนฮักที่บ่ให้หลอกลวงเพิ่นหั้นแหละมีคนจริงใจกับเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองหั้นแหละเนาะทางเอื้อยก็อวยพรก็บ่ค่อยเก่งปานใดน้องหลายเนาะเป็นอะไรตื่นเต้นบ่
โดย ได้เงินไปแปลงโทรศัพท์
ได้เงินไปแปลงโทรศัพท์แม่ฮู้ดอกบ่ว่าสิได้เงินนี่นะ
ยังเมื่อไปก็สิบอกเพิ่น
บอกอยู่บ่ล่ะ บอกว่าได้สามแสนบ่ <laughs> สามแสนหาล้านหนึ่งเอาไว้
สิให้เพิ่นอยู่บ่เงินนี่
ให้
อืม
เพิ่นให้เพิ่นไปจ่าย
ให้เด้อเนาะ จ่ายหยังนะ
อืม
จ่ายค่าโทรศัพท์
เออแม่เอาไปแปลงให้บ่
ให้แม่ไปแปลงให้เนาะ
อืม
พอดีได้โทรศัพท์เด่นพอดีเพิ่นว่านั่นแหละน้องเพิ่นก็
เอามาแต่ไสเงินนี่เนาะเพิ่นสิว่าถามนี่นะแม่จ้ะเนาะจะสิตอบเพิ่นจั่งใดซะ
ก็สิตอบเพิ่นว่า อั่น เราไปถ่ายคลิปแหละ มีทางผู้ใหญ่ใจดีเอาให้
เออ ยันว่าสิตอบว่าเราไปอั่นรับจ้างเพิ่นให้มาอั่นล้านสามแสนห้าสิบพันบ่แม่นเด้เนาะก็บอกความจริงนำว่าเนาะ
อืม
อืม
ขายออนไลน์ได้บ่มื้อหนึ่งส่ำนี้เนาะ
บ่
บ่ได้เนาะ
จักมื้อสิส่ำนี้ซะน้องล่ะ
มันหลายเดือนอยู่
โอ้โฮเนาะ
อืมหลายเดือนเนาะ
ก็ถือว่าขายนี่บ่โอเคปานใดเนาะ
เลย
<laughs> เพราะว่ารายเดือนสิได้เงินส่ำล้านล้านสามเนาะเออ
เพราะว่าคือน้องเพิ่นเว้าแหละมื้อละกำไรก็อันละสองพันสามพันได้เสมอ
เอาคือเอาน้อยแท้น้องล่ะปกตินี่เครื่องนี่
คันเราขายแพงก็ย้านแบบเขาสิบ่ซื้อหั้นนะ เราต้องแบบเอากำไร
บ่ปกตินี่ห้าหรือว่าสิบขึ้นไปเดะพวกเขาขายนี่ อันกำไรสองพันนี่น้ำมันเราก็บ่พออีกเดะนี่นะ จั่วเขาซื้อเขาสั่งซะอันหนึ่งแบบนี้
เพราะว่า เราเอามาหลายเดะ
เอามาหลายบ่
เราเอามาแบบหลายหลายแล้วเราไปส่งนะ
แบบหลายสุดนี่จักมันเป็นเงินเป็นอยู่เท่าใด
ประมาณล้านปลาย เรายืมเงินแม่เราก่อนแหละ บัดแล้วแหละแบบทุนหั้นนะ เราก็ให้เลา
อืม เดี๋ยวปลายจะเอา
อืม
โดย
ไปส่งนี่ต้องคิดค่าไปส่งนำบ่น้องล่ะ
บ่ เพราะว่ามันบ่ได้ไกลเดะ
น่ะ
เราส่ง
อืม
แน่
ก็แถวบ้านเรานี่แหละ
สมมุติจะไปมาแต่นี่ซะนี่มันก็ไปน้ำมันมันก็เป็นสิฮอดหลายเติบเดะเนาะคันว่ากำไรนำสองพันนี่
ส่วนหลายเราบ่ได้ไปส่ง ให้เขามาเอา
เอ
อืม
อืมอืมแค่
อ
ก็มีแต่ทางน้องหลา
นี้ซะเนาะ
เออ
นี่ก็คือว่าแปลงโทรศัพท์ซะหาหกแสนเนาะ
โดย
อันที่เหลือก็ครึ่งหนึงก็ไว้เป็นทุนฮอนนั่นค้าขายออนไลน์เจ้าซะเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ก็พอดีแล้วจังบ่ได้เอาน้ำแม่เจ้าเอาเอาส่วนน้อยแค่แน่บัดนี้เนาะ
อย่าบอกได้ได้เงินตัวนี้จะไปเอานำแม่เพิ่มอีกแล้วเนาะ
บ่ได้ทุนเพิ่ม เอาเพิ่มก็บ่หลายบัดนี้แค่แน่น้องล่ะ
อืมเอาเอาเงินแปลงโทรศัพท์นะสาวะ
สมวยก็
โดย
เฝ้าสิน้องได้เด้อเนาะสมวย
<laughs>
ประสบการณ์ข้อยเคยผ่านมานะ
ทาง ทางน้องก็คือสิอั่นบริหารเป็นอยู่ดอกเพิ่นก็เป็นแม่ค้าออนไลน์แต่น้อยเนาะ
เออ
แม่น
โดยโดย
โอ้ยน้องหลาขายหยังสาวออนไลน์นี่แบบทางสาวาสสิอุดหนุนหั้นนะตอนนี้
เสื้อผ้า
โอ้เป็นของสมัครมักของสาวาสเลยเนาะ
เสื้อผ้าไปได้น้องล่ะ เสื้อผ้าเป็นชุดบ่รุ่นเอื้อยนี่มีบ่รุ่นเอื้อยนี่
แม่น มี
อืม
อยากได้เป็นชุดน่ะนะเอื้อยเห็นในโลก
เพราะว่าราคาถูกเด้กำไรละเอาแล้ว
เอื้อยเห็นในโทรศัพท์อยู่หั่นจักน้องก็สิมีได้บ่ด้วยชุดนั่นน่ะ
เจ้าก็ชงให้น้องเพิ่นให้น้องเพิ่นหาให้
มีแต่ส่งให้เราเบิ่งแล้วที่เราอันนั้น
บ่ได้ส่งให้น้องอันนั้นกันนะเห็นมักชุดหนึ่งเดี๋ยว
อืม
อืม
นี้นะ
ปาโธ่เนาะ
เออมีสุดมากแล้วเนาะ เออ
ให้น้องสั่งมาให้กันนะ
เออ บางเทื่อเราสั่งนำเพิ่นเพิ่นเพิ่นราคาถูกเนาะมันอาจสิบ่แพงเนาะ
อืมเมื่อส่งอยู่ว่าคันเอวาดสั่งนี่แต่วาสนาสั่งนี่
แหล่มา
ส่งอยู่ไส
มันโคกใหญ่ฮู้บ่
ทางอันบ้านพีนน่ะบ่
แม่น
อืมเข้าไปในอีกเด้
แม่น เข้าไปในอีก
เออ
บ่กล้าไปส่งบ่กล้าก็นัดเอื้อยอยู่เซโนมาหาอยู่ตลาด
บ่นัดแหละอย่าให้ชงก็ต้องเมื่อชงถึงบ้านนะเฮ้ย
บ่ส่งบ่เอื้อยเพิ่มราคายันน้องเพิ่มราคาเด้จ้ะ
บ่แม่นทางยากบ่
มันไกล
ตอนนั้นเราไปก็ทางยากเดะ
บ่ยาก
ยาม
เออ
น้องหล่าเอ้ยคันฝนตกนี่หัวไถไป
ลองเบิ่งว่าติ
<laughs> ทางบ่อนเอื้อยนะอืม
แนวน้องสิว่าเอื้อยเอ้ยบ่ต้องสั่งน้องจักเทื่ออีกเด้อแล้วเนาะลุกทุนว่าแปดๆว่าค่าน้ำมันก็
บ่ได้ยาก ต่อให้เจ้าเอ่ออันเสื้อชุดหนึ่งนะแสนหนึ่งติบัดอันรับสวัสดเพิ่มให้เป็นห้าสิบแสนห้าสิบก็ยังบ่อยากเข้าอะเนาะ
คิดหนักเลยวะ
บ่อยากเข้าดิ
เออเพื่อฮอดทางเข้าบ้านโคกเพื่อออกมาไหลลงคันนาเขาเท่าใดเทื่อเนาะ
คือว่าหยอกว่าเด่นน้ำหัวน้องกันเนาะน้องหลาก็ยังพร้อมแจกเพจแจกไลน์คือเก่า
แม่น
โดย
ไปแปลงโทรศัพท์นี่สิตั้งไลน์เลยบ่นี่
ตั้ง
สิเฮ็ด
เลย
เฮ็ดไลน์ไว้เลยเนาะ
ถ้าสิตั้งได้
อืมเพราะว่าไปเฮ็ดใหม่ก็สิบ่ได้ล้างเครื่องใหม่เบิดบ่
จักแหละ ท่าเบิ่ง
แต่เบิ่งตัวจริงเนาะ
มื้ออื่น โดย
อืมมื้ออื่นบ่สิไปเอานี่ได้เงินก็ไปเอาโทรศัพท์พอดีเด้อเนาะ
ล้าง ล้างนี่ตากแดดเด้เนาะแดดแรงร้อนจิ
<laughs>
ล้างเครื่อง
มื้อหน้าก็มันตกน้ำเด้ กล้องเราสิไปแปลงมันตกน้ำแหละ นั่นมันดับไปเลย
มันร้อนบ่จั่งให้อาบน้ำ
น้ำมันนั่นหยาดใส่หน่อยหนึ่งนี่แหละ แล้วมันเข้าไปเครื่อง
เออ อย่างหนึ่งคือว่าเป็นนั่นแท้มันคือสิ
อืม
เออ
ฮอดโทรศัพท์ไวแท้โทรศัพท์
แบบ
โทรศัพท์แตกบ่
เรามันเพบ่มันแตกบ่
โทรศัพท์ แม่นมันแตกแล้วมันอันน่ะ
เออ
เข้าไปพาหลังโทรศัพท์เรา
โทรศัพท์แตกอีกแล้ว
โทรศัพท์ก็แบบว่ารุ่นชูชีวิตหั้นนะ
เออ
เหือย่อยซื่อก็ยังสิตายแล้วนะบัดแฮ่งมากินน้ำน้ำเย็นบัดหยอดใส่ซะเนาะ
อืม
<laughs> คันฝนตกฝนตกนี่แฮ่งไปไสบ่ได้น้องหล่ะเนาะต้องใส่ถุงยางแหละเพราะว่าย้านน้ำเข้าเด้น้ำซึม
อืม
โดย
เขาดูซะจนเนาะ
ก็มีแต่อันนี่แหละเนาะขายเครื่องออนไลน์ทำแปลงโทรศัพท์ได้ดีก็โอเคอยู่น้องล่ะเนาะ
โดย
แชทกับลูกค้าคักก็จะ
โดย แม่น
ทางอันหยังวะ ทางฝั่งไทยเลาก็เว้าอยู่
เฮ็ดหยัง
ว่า ถ้าโทรศัพท์น้องยังแปลงบ่ได้แหละ เงินเดือนพี่ออกแล้วอันนั้นเลาสิโอนมาให้
โอ
เออทางคนฝั่งไทยบ่
้ มั่นใจเพิ่นจักร้อยซะเพิ่นสิโอนให้นะ
บ่รู้
แน่
แสดงว่าขึ้นกำลังอันเคยดมเคยเว้านะ แล้วก็เว้าจั่งนี้ยัง
โดย
แต่เราก็บ่ให้น้องมีความหวังกับเพิ่นหลายเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่ฮอด แม่น เพราะที่ผ่านมานี่มีคนแบบ
ผิดหวังแบบนี้แหละน้องหละ
ผิดหวังแบบนี้น้องหล้า เออแต่ว่า
ผิดหวังว่าโอ้สิได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้มันบ่ได้ แล้วมันบ่ได้ตามเป้าหมายที่เราที่เพิ่นเว้ามาหั้นนะ
อืม แม่น ก็คือความหมายเราก็บ่ได้ไปเคียดแค้นเพิ่นเดะ เพราะว่ามันสิทธิ์ของเพิ่นเออคือเพิ่นบ่ให้ก็แล้วแต่เพิ่น
แม่น สิของเพิ่นสิเว้า แม่น
โดย
เออ เราสิอีกอย่างเราแม่น
เงินในกระเป๋าเพิ่นเนาะ
อีกอย่างเพิ่นให้มาส่ำใดก็แล้วแต่
ก็เราก็บ่ได้บังคับได้ คือว่าเพิ่นวานนี้เพิ่นว่าสิโอนให้ เราก็ เรามีแต่ถามว่า เออ พี่มี อั่น คันว่าเจ้าบ่ได้โอนมาก็บ่เป็นหยังเราว่า
เออนั่นแหละแม่นแม่น
อืมก็เป็นความน้องน้องก็ต้องเว้าแบบนั้นเนาะ
บ่แม่นสิว่าเพิ่นสิโอนให้ คือเพิ่นสิโอนให้ห้าพันนี่ เพิ่นบ่โอนให้ซะพันหนึ่งสองพันนี่ก็แบบเว้าแบบ
ก็ตามใจเพิ่น
คือคือแบบ คือบ่ บ่ บ่ แบบบ่โอนให้ตรงปกแบบซี้หั้นนะ
อืม บ่ได้
บ่ล่ะเอ้ย ให้เพิ่นโอนหมื่นหนึ่งโลด สิสมมุติว่าหั้นนะ <laughs>
<laughs> อยากไล่หมื่นหนึ่งก็สิได้หมื่นหนึ่งอยากไล่ห้าพันก็สิห้าพันตามใจเราก็บ่ได้ ต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าตัวจริงเพิ่นใช้จ่ายเนาะน้องล่ะ
แม่น แม่นช่องมาก็เพิ่นให้เท่าใดก็อย่า ด้วยน้ำรักน้ำแพงเพิ่นให้ด้วยแบบเต็มใจเพิ่นหั้นนะเนาะ
โดย
เออ แบบซี้ซะ ว่าซั้นก็เพิ่นให้อันสองพันเจ้าขอหมื่นหนึ่งเด้อ จะจุดโทรศัพท์
แต่บ่เห็นบอกน้องไปนี่แหละเนาะ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวกันสิแหละเนาะ
บ่ดอก ข้อยก็เข้าใจความหมายข้อยหยอกเลาเด้ ความหมายก็ประชดแบบหยอกเลาซื่อน้องหล้าเนาะ น้องหล้าก็คือเลาเว้าหั้นแหละแบบ คือทางเพิ่นแบบบ่ฝากมาก็บ่เป็นหยัง อือ เราก็เข้าใจ ทางน้องเพิ่นก็เข้าใจเด้
เลย
แบบนี้หั้นนะ
เพิ่นก็เฮ็ดเวียกแบบเราเฮ็ดหั้นแหละ
แม่นเพื่อว่าสิได้ก็เมื่อยเนาะ
อืม
โดย
ก็คือน้องก็เคยเฮ็ดเวียกมาขายเครื่องออนไลน์ก็ได้เทื่อละพันสองพันก็คิดว่าเพื่อเพิ่นสิได้เนาะ
อืม แม่น
มาให้สิเอานั่นก็บ่ได้
เอ้อแต่กี้เราแฮ่ง อั่น
ได้หลายกว่านี้บ่
ตอนนั้นเศรษฐกิจบ่ได้ อั่น เงินบ่ขึ้นเดะตอนน่ะ
อ๋อ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารมื้อละสิบพัน
เออ
ยังไป
อ๋อ
ยังลุยเลย ได้จักเดือนไปนะ
เฮ็ดเอาเป็นมื้อ มื้อละสิบ
ป๊า
ลูกค้าเต็มตูบ บ่ได้มีเวลานั่งเลย
อืม
ได้สิบพันสิบพัน
อืม
ตั้งสู้ชีวิตสิบพันจักได้หยังไรบัตรเติมเงินใบหนึ่ง
อืม
น้องก็ยังสู้ชีวิตเนาะ ผู้จ้างก็คือจ้าง
ความหมายแต่กี้ก็เงินถูกเนาะอืม
คือว่าตะกี้เงินยังบ่ขึ้นบ่ตะกี้ก็สิเฮิงบ่ได้นะจักปีละ
เงินบ่ขึ้น
ประมาณเราอยู่ ม. หนึ่งนี่แหละ
อีก อีกอย่างก็คือว่าเด็กน้อยซะว่าซั้น จ้างไปจับเก็บแถวดงเบรงเท่านั้นนะ เออ ถั่วแตกถั่วเพกถึกนะ <laughs> ก็จ้างไปพอได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์หั้นนะเด็กน้อยเนาะ ตอนนี้เขาสิบพันจ้างหูแตกก็บ่ไปนะน้องหล้า
เมื่อยเมื่อยดิ
<laughs> ก็ไปขายเครื่องออนไลน์พู้นแหล้วเนาะ อืม ได้ขายมันมีหยังแหน่คันมันมีของคักๆนี่เอื้อยสิสั่งดอก สิอุดหนุนเนาะสวัสดเนาะ
มีอย่างนี้เอาแนะนำ
ก็ มีพวกเสื้อผ้าแล้วก็แบบมี อ่า
เด
ส้ง
เสื้อผ้าฟาดใส่ตัวใด
ส่งนะมีใส่ยังไงส่งนะ
มีได้แบบสามารถเพิ่นเอามาให้แบบ
มีอยู่บ่ใส่
เอื้อยนะต้องใส่ใส่อันเนอเอื้อยใส่นะ
อ่า
อันหยังเอื้อยใส่อะใส่หยัง
L บ่
L L S ได้เอื้อยนะเห็นบ่
เออ
L L ยัง
เอวใน ห้อยก็ได้
X X L บ่อย่างนี้แหละ
L
มันต้องสองแบบสอง X นะ
L L X L L X
ใส่ X L ก็ยังบ่พออีกได้ทำไมต้องเบิ้ลได้เอื้อยนะ
ป๊าโถ
เออ
ยี่ห้อใหม่หน่อยว่า
ยอมมาอีก
L S O L S
ใส่ใหม่นะยี่ห้อใหม่ใส่ใหม่
เขาบอกอะไร ดีท็อก L S อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่นะก็คือความหมายทั้งหลักอะขายแบบเครื่องออนไลน์ทุกอย่างเลยเนาะแต่ก็เอื้อยอยากคันมีแบบตัวดีแน่แบบลดหุ่นนี่ฝากมาให้เอื้อวาดเพิ่นได้เด้ออันชื่อนี่เนาะล่ะเนาะให้เราใส่
โดย
N S ในนี่นะช่วง
เอ้ยใส่ใส่เอสได้ดิ
เออ
เฮ็ดได้ใส่ใส่เอสนี่ซาหนาบ่
เออ
ซานี่คือสิบ่ได้ได้เอส
เออเออโอเคเนาะได้ค่ะก็สิอ่าแบบว่าสิเบิ่งตามหลังเนาะสิอุดหนุนน้องเพิ่นเนาะเพิ่นขายอ่าเสื้อผ้าชุดละแสนเฮาสิซื้อมันเพิ่นชุดละห้าสิบ
เลย มีบ่หน้าครีมหน้าขาว
อุดหนุนเนาะ
บ่ บ่ได้สู่ขายครีม
เพราะว่าน้องเพิ่นขายแต่เพชรเสื้อผ้าเออของใช้
ย่านน่ะ
อืม
ย่านหน้าขึ้นเป็นกระฟ้าขี้สิวย่านบ่บ่รับประกันเนาะ
อืมอืมแม่นแล้วเดี๋ยวสิมาหาอีกเนาะ
อย่าว่าซื้อครีมขายครีมหยังมีแต่กระฟ้าอีก
แบบว่าคือหน้าชุเอื้อยนี่ดำอยู่แล้วบ่ใช่ไปแฮ่งดำนี่เนาะก็ย้านแบบบ่ปานใดหั้นนะน้องหล่ะเนาะอันใดๆก็บ่เว้าระยะห่างเนาะเว้าไปเว้ามาผัดว่าแฮ่งอันยาวยืดเนาะ
ให้น้องกันพักผ่อนซะเนาะ โดย
อืมแต่เราก็สิให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนก่อน
โดย
โดยโดยโดย
อ่าสบายดีเด้อน้อง
สบายดีน้อง
อ่ะสบายดี
หลาเนาะ
หลานเนาะ
เนาะส
โ
โดย
บายด
ดยสบายดี
ี